สวัสดีครับ
ปลื้มไปไหนครับ
นี่มาดูรถโม่ tpi
แผนอะไรวันนี้
มานาสอง
แผนบางนา2แผนนี้มีโรงซ่อมด้วยนะโรงซ่อมรถโม่
ผมไม่รู้เลยไม่ได้แผ่น
ได้
ได้
ปลื้มบอกเพื่อนๆแล้วว่าจะถึงแล้วนะถึงแผนบางนา2แล้ว
แล้วก็ถึงแล้วมันนาสองแล้ว
พี่ปลื้มเห็นหรือยังโรงซ่อม นี่โรงซ่อมอยู่ด้านซ้ายมือนะโรงซ่อมรถโม่ tpi เห็นไหม มีรถโม่เยอะไหม
เยอะ
โอ้มีรถโม่เยอะเลยโอ้ พ่อกับพี่ปลื้มมาถึงแพนบางนาแล้วไปดูรถโม่กันรถโม่เยอะเลยที่นี่ไปดูป้าย
อุ้ยรถโม่หลุด
ดูรถโม่คันใหญ่กันปะ
ยาฮู คันนี้เป็นอะไรอ่ะ
คันนี้เสียแล้วรถโม่คันใหญ่12ล้อ นี่คันนี้ซีโน่ทักเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูดิโลทัก
โน่คันนู้นมาแล้วคันนู้นโหลดงานเสร็จแล้วหลบเร็วหลบเร็ว
ว้าว
หลบเร็วหลบเร็ว มาแล้วไปส่งงานแล้วรถโม่
ไปดูคันนู้นอ่ะ
คันนี้ก็ซีโน่ทักหรือเปล่าคันนี้ก็ซีโน่ทัก ซีโน่ทัก12ล้อคันใหญ่เลย ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลย
ว้าว ใหญ่มากเลยนี่รถ มีโลก
นี่ยางแบนแล้ว
ยางแบนแล้ว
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 เอาไปดู นี่ซีโน่ทักเหมือนกัน
ซีโน่ทักเหมือนกัน
ใช่แต่เป็น12ล้อ
คันนู้นพัง คันนู้นเสียแล้ว
คันนู้นเสียแล้วเหรอ ล้อหลุดเฉยๆหรือเปล่าพี่ปลื้ม
เหรอ
หรือว่าเสียแล้ว
เสียแล้ว
เสียแล้วเหรอ อ๋อนู่นเคนดักขายแล้ว
แล้ว
จะเคนจะยกไปตักหิน ยกข้ามไปแล้ว ว้าว โน่นเคนไปตักหินแล้ว โอ้ คว่ำเลย ว้าวเคนตักหินแล้ว
พ่อครับคันนี้เสียแล้ว
ไปดูรถโม่กัน
ดูคันนู้นก่อน
ตรงนู้นจะเสียงดังนะ
ไม่ฟังดังหรอก
ใช่ตรงนี้จะเสียงไม่ดัง โอ้โรงซ่อมเสียงดังครับ นี่รถโม่เต็มเลย
รถเต็มเลย
มีแต่ยูดีทั้งนั้นเลย
คันนู้นน่ะ
ยูดีหมดเลยเนี่ย มีแต่คันใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ว้าว คันเนี้ย เนี่ย
โอ้คันนี้ CAMC ไม่ใช่ไหม
ครับ
ดูซิ CAMC หรือเปล่า
AMC
ใช่ด้วยโอ
ใช่ด้วย
้
โอ้คันใหญ่มากๆเลย
คันใหญ่มากๆเลย หนูคันนู้นเข้าโหลดอยู่หนู
เหรอ
คันนู้นเข้าโหลดปูนอยู่คันนู้น
เนี่ยรออะไร
อ๋อ
แล้ว
อันนี้พี่ปื้มสงสัยใช่ไหมนี่คืออะไรใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
Yes.
นี่คือยางอะไรล้ออะไรลูก
รถอะไรเอาไว้ใส่รถอะไรอ่ะ
ไว้สับเปลี่ยนกับล้อรถโม่ไง
ไหน
เวลายางรั่วก็เปลี่ยนอันนี้ใส่ไง
คันไหน
คันไหนก็ได้ คันไหนก็ได้ถ้ายางอันนู้นรั่ว ก็มาเปลี่ยนใส่ยางเส้นนี้ไง
พ่อขนมไปแล้ว
โอ้คันนู้นไปแล้วบอกเพื่อนๆชี้โรงซ่อมรถโม่อยู่ตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงนู้นตรงข้างหลังนู้นเห็นกันไหมอยู่ข้างหลังนู้น เห็นกันไหม
เห็น
เข้าไปถ่ายไม่ได้เนาะ
ครับ
เข้าไปถ่ายไม่ได้ เป็นพื้นที่ทำงานอันตรายเด็กๆเข้าไปไม่ได้นะ
Yes.
อันนี้เข้าได้เหรอ
ตรงนี้เรามาส่งปูนเราเข้าได้นะ เรามาดูรถโม่ได้แต่ตรง
คนนู้นตรงนู้นเข้าไม่ได้เหรอ
ครับตรงโรงซ่อมเราเข้าไม่ได้แต่เรามองเห็นได้เนาะ มีรถโม่เยอะไหมพี่ปื้มบอกเพื่อนๆสิ
เยอะ
ประมาณ20 คันอยู่ในโรงซ่อมรถโม่นะ
ครับ
ครับแต่เราเข้าไปถ่ายไม่ได้นะ
อุ้ยเคน
โอเคมาตักทรายแล้ว บินขึ้นไปแล้ว เป็นตักทรายตักหิน
ตกแล้ว
ไปแล้ว โอ้
ยังแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัดภาพไปดูรถโม่เยอะๆเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไปคุยตรงนู้นเราจะไม่ได้ยินเสียงเนาะ
ครับ
เสียงดังปะ ปลื้มพามาดูอะไรบ้าง
รถโม่
พาดูรถโม่ปกติใช่ไหม แล้วก็นู่นรถโม่ซากรถโม่ใช่ไหม รถโม่คันใหญ่
รถคันใหญ่ลากอะไร
รถโม่คันใหญ่อยู่ตรงนู้นนะใช่ไหม
รถโม่ลากอะไรอ่ะ
นี่พี่ปลื้มพาไปดูแล้ว รถโม่12 ล้อไง พี่ปลื้มดูเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปลื้มกลับบ้านแล้วเนาะ วันนี้พี่ปลื้มพามาดูรถโม่แล้ว วันนี้ทัวร์ทุกแผนแผนอะไร บอกเพื่อนๆย้ำหน่อย
แฟนอะไรก็ไม่รู
แผนบาง้นา2
เป็นมานาชอง
ครับ จะครบทุกแผนแล้ว
เอาคนจุบไปละ
ไม่ค่อยมีรถโม่แปลกๆเลยเนาะ เราไม่ค่อยได้ไปแผนลูกค้าเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นแผนรถโม่เดิมๆนี่แหละ แต่พี่ปลื้มก็ไม่เบื่อใช่ไหม
ครับ
พี่ปลื้มก็ไม่เบื่อ เพื่อนๆจะเบื่อไหม ไม่เบื่อหรอกเนาะ คนชอบรถโม่ไม่มีเบื่อหรอก
เบื่อ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ แล้วฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามให้พี่ปลื้มด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามให้ด้วยครับ
ตามไม่ได้ครับ
ดูรถโม่หน่อย ปิดท้าย โอ้